มีใครจะเล่นอีกไหมอะ
จ๋าดูชุดแต่ละคน อายอะรู้สึกอาย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้มันมีโปรอะไรลดราคาชุดมั้ง
ผมกดแล้วนะ
โอเคสามคนนะสามคนเหรอแล้วเราไปเจอกี่คนอ่ะสี่คนเหรอ
เดี๋ยวเราก็สุ่มเจออีกคนนึงพี่
อ๋อโอเค คำถามพี่จะเยอะคำถามพี่จะเยอะเพราะพี่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้
เล่นเล่นไว้เถอะพี่เดี๋ยวพี่ก็โหด
ไม่เกินสามปีพี่ต้องโหดให้ได้
พี่ครับ
ครับ
จบตอนนี้ผมไปนอนแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้มีเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่ออะไรเนี่ยครับชื่ออะไรครับเนี่ย
เจ็ดไอซ์ครับ
ชื่อไอซ์ครับอืมขอบคุณมากที่แบกเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเล่นกันต่อ
มาแบกใหม่ครับ
ครับผม <laughs> ไปหาชุดหล่อๆใส่กับเขาบ้างดีกว่า อีกคนอีกคนอีกคนชื่ออะไรอีกคนชื่ออะไร
ผมชื่อพีครับ เอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับพี่ชื่อกวีนะครับกวีกวี
ครับ
เรียกสั้นๆว่ากวีครับเรียกยาวๆกกวี เรียกยาวๆกกวี เรียกยาวๆกกวี
วิ
เอางี้ก็พอแล้วครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวมันยาวไปใครนำพี่นำอีกแล้วเหรอ
อืม ใช่
หาเรื่องให้ทีมจริงๆเลยลงไหนลงไหนเลือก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 
โดดเลยพี่
โดนเลยเหรอ
ที
แล้วแต่พี่เลยใช่ไหม ไปครับ
เมืองหน้านะครับ
ตรงกลางแมปเลยครับ หยอกหยอก
คาโซ มีพี่
โอเคแถวนี้แหละ
เฮ้ยพี่ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเหรอ
ใช่
เอาไงดี แยกฟาร์ม
เขาฉีกไปแล้วพี่เขาฉีกไปหอนาฬิกา
ฉีกไปแล้วเขากลัวเราแหละเรา
ใช่
เราดูชุดเราก็ชนะแล้ว
ไม่ใช่พี่มันไม่เกี่ยวกับชุด
<laughs>
เป็นมันเกี่ยวกับยูเพ
นี่ พี่ยังไม่มีเลยครับ skill play ได้ปืนแล้วครับได้ปืนแล้วครับ เฮ้ยตกใจ ได้ปืนแล้วเหรอให้พี่อะ ได้ปืนกันยัง เอาปืนไหมเอาปืนไหมพี่มีปืนแล้วเนี่ยอย่างเท่อะ แล้วเราไม่พกปืนกับเขาบ้างเหรอเนี่ยฮะ ไปไหนดีเราไปไหนดีนำเลยนำเลยพี่จะเป็นผู้ตามที่ดี ชวบ ไว้เอาปืนมาทำไมเยอะแยะปืนนี่แหละมีแล้ว เอ๊ะหายไปไหนกันหมด ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเสียงเงียบไป เอ๊ะทำไมเสียงเงียบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหายไปไหนกันหมด อ้าว ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยทีมเสียงหาย เจอคนเจอคน เอาเพื่อนเราหายไปคนนึง นู่นอยู่บนเขานู่นเห็นอยู่บนเขานู่น นู่นอยู่ข้างบนเขานู่น แล้วแล้วแล้วเราจะไปไหนกันเนี่ยแล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย <laughs> เราจะไปไหนกันเนี่ย กระสุนจะหมด กระสุนจะหมดกระสุนจะหมด คือข้างหลัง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  เอานะวันนี้เรากากพรุ่งนี้เราก็กากเหมือนเดิมแหละนะวันต่อไปวันต่อไปวันต่อไปเราก็ต้องมีสักวันที่เราจะไม่กากนะ เหมือนผมคุยอยู่คนเดียว เฮ้ยเราเราดูคนเก่งเล่นมาเยอะแล้วไงมาดูคนกากเล่นมั่ง เนาะ เนี่ยเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ย ในนั้นแหละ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 เห็นอยู่ บนเนิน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 เออ เอาละเราไม่ที่หนึ่งแล้วก็ที่สองแล้วรอบเนี้ย เฮ้ยพี่สังหารไปสองตัวเลยนะตอนไหนวะ เย้ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจครับ เอาเป็นว่าคืนนี้พี่ขอตัวก่อนละกันมันสี่ทุ่มครึ่งแล้ว นะครับแล้วเจอกันใหม่ นะ วันนี้พี่ต้องขอตัวก่อนละกันนะครับ บ๊ายบาย